يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.
ดังที่น้องเขาถามนะครับก็คือ เอ่อ ยาที่กินเข้าไปแล้วระงับประจำเดือน ไม่ให้ประจำเดือนมาในเดือนนี้เนี่ย อันเนี้ย ก็มี แล้วก็ มีมุสลิมะบางคนก็เอายาชนิดนี้เนี่ย มากินในช่วงเดือนรอมฎอน หรือในช่วงของการไปทำฮัจญ์ ทำตะวัฟนะครับ ก็กินแล้วก็ก็หยุดจริงๆประจำเดือนไม่มา การถือบวชเขาก็กินในช่วงของการเดือนบวช ก็เลือดก็ไม่มา แล้วก็เขาก็สามารถถือบวชได้ตลอดสามสิบวัน ดังนั้นในกรณีดังกล่าวนี้ ในมุมมองของอิสลาม ในมุมมองของศาสนา จะว่าอย่างไร พี่น้องท่านผู้ชมครับ ในเรื่องดังกล่าวนี้เราก็ต้องกลับไปดูตรงเงื่อนไขของการถือศีลงดครับ เงื่อนไขของการถือศีลงด หนึ่งในนั้นนะก็คือว่า คนที่สามารถถือศีลงดได้นั้นต้องไม่มีเหตุไม่มีนิฟัส ก็คือไม่มีประจำเดือนไม่มีเลือดขาวปลาต่างๆทั้งหลาย ดังนั้นถ้าถือว่าเขาไม่มีประจำเดือนเขาก็สามารถที่จะถือได้ตลอด ตลอดสามสิบวัน การกินยา เพื่อระงับ ไม่ให้ประจำเดือนมา เพื่อต้องการที่จะถือศีลงดดังกล่าวนี้เนี่ย ก็ไม่ได้ผิดเงื่อนไขแต่ประการใด เราสามารถที่จะกินยา เพื่อที่จะระงับแล้วก็ถือบวชได้ตลอดสามสิบวัน ถ้าประจำเดือนไม่มานะครับ เราก็สามารถถือได้ แต่พี่น้องครับ อย่าเพิ่งรีบตัดสินนะครับ โดยมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าการกินยาดังกล่าวนี้เนี่ย มันต้องผ่าน คำสั่งของแพทย์ ผ่านโดยการที่แพทย์เนี่ยควบคุม ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยไปซื้อมากินเอง อย่างนี้ นะครับถือว่าฮารัมนะครับ ถือว่าบาปในการกินยาดังกล่าวนั้น แต่การถือบวชนั้นก็ถือว่ายังซ้ออยู่เพราะประจำเดือนไม่มี แต่ บาปตรงที่ว่าเราไปกินยาซึ่งอาจจะทำให้เกิดอันตราย จากผลข้างเคียงของการกินยาดังกล่าวนั้นได้ เหมือนในคัมภีร์อัลกุรอานได้บอกเอาไว้บอกว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะลาตุลกูบิไอดีกุมอิลัตตะฮลุกะ พวกเจ้าอย่ายื่นมือของเจ้าเนี่ยเข้าไปสู่ หายนะ อย่ายื่นมือนำมือของเจ้าเข้าไปสู่ความหายนะ พี่น้องท่านผู้ชมครับ ในอีกหะดีษหนึ่งนั้น ก็ได้บอกเอาไว้ว่าลาดอรอรอวะลาดิรอร พวกท่านอย่าทำร้ายตัวเอง อย่าทำร้ายผู้อื่น การกินยา เพื่อระงับประจำเดือนหรือกินยาชนิดใดก็แล้วแต่พี่น้องครับด้วยการคาดเดา ถ้าเป็นอะไรลงมา พี่น้องครับถือว่าเป็นการทำร้ายตัวเองนะครับ แต่ถ้าเราผ่านขบวนการของหมอของแพทย์แล้ว ไอ้นี้เรามากินแล้วก็มันเกิดอันตรายไอ้นี่ก็สุดวิสัยนะครับ นะฮะเพราะให้เราเข้าใจตามนี้